Today Navi ดวงรายวัน ดวงวันนี้ ดวงวันพรุ่งนี้ สวัสดีวันพฤหัส ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสามค่ำเดือนเก้า ปีฉลู สีประจำวัน ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ ได้แก่ สีเขียว สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ ทิศสิริมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอัปมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลามงคลสำหรับทำกิจการใหม่ๆ ได้แก่ เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงตรง และ สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เคล็ดลับมงคล ดวงดาวสำคัญวันนี้ มีดังนี้ ตัดผมวันนี้เทวดาคุ้มครอง ห้ามตัดเล็บวันนี้ นุ่งผ้าใหม่วันนี้จะสมหวัง คำแนะนำประจำวัน วันนี้ให้มั่นใจไว้เชื่อในความรู้ความสามารถของตนเอง มีโอกาสที่จะเกิดการพัฒนาและก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ คุณเป็นคนมีความสามารถในการหาเงิน จงฝึกฝนตัวเองให้มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง จนสามารถสร้างเงินได้ ขอให้มีความตั้งใจอดทนทำในสิ่งที่เรารัก แม้จะดูน่าเบื่อ แต่ในระยะยาวก็อาจเป็นงานที่สร้างความมั่นคงในชีวิต งานที่เกี่ยวกับการใช้ฝีมือประสบการณ์หรือสิ่งที่เรียนมา แม้งานที่ทำอยู่จะไม่ได้ท้าทายหรือได้กำไรมหาศาล แต่ก็ได้เงินงอกเงยได้ตามที่คาดไว้ทุกครั้ง เรื่องความรัก อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์จืดชืด ควรเติมความหวานส่งกำลังใจดีๆให้คู่ของคุณบ้าง คนโสดลองเปิดใจรับใครเข้ามาดูแลหัวใจให้ชุ่มชื่น เรื่องสุขภาพ ถึงแม้จะยังไม่เจ็บป่วยแต่ก็ไม่ควรประมาท ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดี ตัวเลขมงคลประจำวันนี้ คือ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า และเลข เก้า คติประจำวัน เดินคนเดียวอาจไม่รู้สึกดีอะไร แต่อย่างน้อยก็มีที่แกว่งแขนมากขึ้น เคล็ดมงคลทำบุญเสริมดวงวันนี้ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญบริจาคข้าวสารเสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว ควรไหว้พระประจำวัน ที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ